สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับชาวยูทูบทุกท่านนะครับ วันนี้ต้อมพามารีวิวรถตักเข้าใหม่นะครับ ครับตัวนี้เป็น Hitachi นะครับรถตัก ขนาดเท่า WA 200ครับก็จะเป็นรุ่น ZW 140นะครับ ใหม่ๆนะครับสภาพสวยครับ นี่ครับ ดูเนื้อตัวกันนะครับดูเครื่องยนต์กันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง4สูบนะครับมีเทอร์โบ เครื่องสวยนะครับ หม้อน้ำรังผึ้งโอเคนะครับ ก็เป็นรถนำเข้านะครับจากญี่ปุ่นนะครับไม่เคยใช้งานในไทย ก็พี่ๆท่านใดสนใจก็ลองแวะมาชมที่ร้านได้นะครับ ช่วงนี้เรามีกัน2คันนะครับด้านขวาจะเป็นคันสีน้ำเงินนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับสภาพพร้อมใช้งานนะครับ ZW 140นะครับ มีระบบแอร์เย็นนะครับ เครื่องสวยนะครับและแห้งๆเลยนะครับ เดิมๆนะครับ ก็ขนาดยางนะครับจะเป็นเบอร์ 17.5 25 นะครับ ยางสวยครับ เนื้อตัวเลี่ยมๆกันเลยนะครับ รุ่นใหม่ขนาดบุ้งกี๋ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณที่2คิวนะครับ เท่า WA 200ล่ะครับ หัวเก๋งนะครับ มีแอร์เย็นด้วยนะครับ น่าใช้ นี่ครับพี่ๆท่านใดหาอยู่นะครับก็ทักไลน์ต้อมได้นะครับเบอร์ 0957859314 นะครับ โทรได้2เบอร์เลยนะครับ ตัวนี้ยางสวยนะครับ4เส้นเลยนะครับสภาพเดิมๆนะครับ รถเช็คญี่ปุ่นแท้นะครับนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับโดยตรง ไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ สนใจลองแวะมาชมรถนะครับที่ร้านพระราม2นะครับสมุทรสงครามนะครับ หรือขอข้อมูลเพิ่มเติมครับทักไลน์ต้อมได้เลยนะครับ นี่ครับสติกเกอร์นะครับญี่ปุ่นนะครับ ดูภายในกันนะครับ ห้องโดยสารกว้างขวางนะครับเบาะโช้คนะครับนี่ กว้างนะครับ มีแอร์เย็นนะครับ control เดียวนะครับ control เดียวนะครับพร้อมกล้องมองหลังนะครับ นี่ครับ สภาพดีเลยนะครับ หน้าจอดิจิตอลนะครับ นี่ครับแอร์นะครับแอร์เย็น มีให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็พี่ๆท่านใดหารถตักนะครับไซส์อยู่ประมาณที่2คิวก็ ต่อสอบถามได้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมคันนี้นะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ